อยู่ไหน พะโล้ พะโล้มามามา พะโล้มามามา เร็วลงมาดิ โอ้โห โอ้ไหนพะโล้วะ โอ้พะโล้อยู่เนี่ย โอ้ ไหนพะโล้วะ พะโล้ เอามามา เอาพะโล้นี่ อืออือ อือ พะโล้กิน กินดิลูกอ่ะ เอาพะโล้อ่ะ พะโล้กินดิ พะโล้กิน พะโล้กินเอา พะโล้ไปไหน พะโล้มา มากินก่อน มา พะโล้ ลูกกินสิ ทำไมกินสิลูก ทำไมไม่กินนะกินนะ โอ้ยสองวันแม่งก็มากินไปเลย เออ เออ เดี๋ยวท่านะไม่กินได้ไงอะ กินไป โอ้ กินไปกินไป โอ้ กินไปลูก อ่ะ เอากินไป พะโล้กินไป
อะไรแมวกินอะไรเจ๊
อาหาร
ว่ากลับบ้านเห็นขับหน้าบ้านทุกวันเลยอะ
ไปละ
อาหารอาหารแมวทุกวันเลยเหรอ
ถ้าวิ่งมาก็ให้ นี่กินไม่ไปกินก่อนกินก่อนพะโล้กินก่อน เร็วๆ ไปไหนอะไม่กินแล้วล่ะ พะโล้ โอ้ยมากินก่อนเดี๋ยวแม่มันก็มามากินก่อน กินก่อนแล้ว เร็วส่งวัดแม่มา
เจ๊นี่ก็อะไรก็อะไรเจ๊มารู้ไหม
ไม่รู้ พะโล้อิ่มแล้ว พะโล้กินหน่อยเดียว
อ๋อตัว
ไปละ